ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายนี้
นี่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 
อ่า ต้องนั่งอย่างนี้อ่าต้องนั่งอย่างนี้ตรงๆอ่ะเปิดไฟเลี้ยวเปิดไฟเลี้ยวยังไงเปิดไฟเลี้ยวดันขึ้นก่อนอันนี้ดันดันขึ้น อ่าเก่งครับ อ่า เลี้ยวครับ เลี้ยวครับเลี้ยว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 อีกเลี้ยวอีกเยอะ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 อีกอีกอีก อีกอีก
นี่พวงมาลัยพอเยอะ
เลี้ยวอีกเลี้ยวอีกลูก เลี้ยวอีก อ่าเลี้ยวอีกเยอะๆ อ่าโอเคไปค่อยๆไป อ่าจับไม้จับจับดีๆ จับให้ตรงๆเลยหน่อย อืมชาวชาวบ้านเขาด่าหรอ แต่เลี้ยวแล้วต้องเปิดไฟเลี้ยวป่ะเปิดไฟเลี้ยวก่อนกดลงอันนี้กดลง กดลงอ่ากดลง เต็มเลี้ยวนะ อ่าเลี้ยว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  อืมเลี้ยว อ่าเลี้ยวอีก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 
โอ้โหจะ ไหวปะเนี่ย
อีก อืม
เฉียดนิด
โอเค โอเคพอปล่อยปล่อยปล่อย โอเค
ทำไมให้ไปแก้ขับขึ้นบ้านอ่ะ
ชนรถเบนซ์แม่งพอดี